สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้อยู่สบาย Top Pick พามาดูบ้านในโซนพุทธมณฑลสาย ห้า ครับพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่อยู่ระหว่างรอยต่อ สาม จังหวัดนะก็คือกรุงเทพมหานคร นครปฐมและก็สมุทรสาครครับในโซนนี้นะครับจะอยู่ใกล้กับตลาดน้ำดอนหวาย แล้วก็มีศูนย์การค้าใหญ่อย่างเซ็นทรัลศาลายาด้วยครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆทุกคนนะครับมากันที่โครงการ The Plant ปิ่นเกล้า-สาย ห้า จาก Pruksa Real Estate ครับแบบบ้านที่ผมจะพามาดูกันวันนี้นะครับเป็นแบบบ้านซีรีส์ใหม่ของโครงการนะเป็นบ้านแฝดที่เขาออกแบบมารองรับสำหรับครอบครัวขนาดเริ่มต้นนะครับครอบครัวขนาดเล็กอยู่กัน สองถึงสาม คนรวมไปถึงกลุ่มคนโสดนะครับที่อยู่อาศัยคนเดียว แต่ว่าอยากได้บ้านที่มีพื้นที่ใช้สอยขนาดใหญ่นะครับไม่จำเป็นจะต้องซอยห้องเยอะนะแต่เน้นพื้นที่กว้างๆโล่งๆแล้วก็น่าอยู่ครับ แบบบ้านที่พามาดูกันชื่อว่าโพเทียครับ โพเทียเป็นบ้านแฝดหน้ากว้างฟังก์ชัน สอง ห้องนอน มีพื้นที่อเนกประสงค์ที่สามารถปรับเปลี่ยนเป็นพื้นที่ห้องนอนที่ สาม ได้ครับ มีห้องน้ำสองห้อง ที่จอดรถ สอง คัน พื้นที่ใช้สอยรวมเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตารางเมตร อยู่บนแปลงที่ดินมาตรฐานเริ่มต้น สามสิบแปดจุดหนึ่ง ตารางวา ราคาอยู่ที่ สี่จุดหนึ่ง ล้านบาท แต่ว่าสำหรับแฟนๆของอยู่สบาย Top Pick นะครับ ราคาลดเหลือเพียง สามจุดห้าเก้า ล้านบาทเท่านั้นครับสำหรับบ้านแฝดแบบโพเทียเนี่ยพื้นที่ส่วนที่ติดกับบ้านหลังข้างๆจะมีเฉพาะส่วนโรงจอดรถเท่านั้นครับพื้นที่ที่เป็นส่วนตัวโครงสร้างหลักของตัวบ้านเนี่ยจะแยกจากกันนะตรงนี้ก็จะช่วยเพิ่มความเป็นส่วนตัวในการอยู่อาศัยได้มากขึ้นครับสำหรับพื้นที่ด้านหน้าก่อนจะเข้าไปภายในตัวบ้านเนี่ยก็จะมีพื้นที่สนามนะครับสำหรับปลูกต้นไม้เพิ่มเติมเพิ่มพื้นที่สีเขียวในตัวบ้าน พาเข้ามาในบ้านแบบโพเทียนะครับแบบบ้านหลังนี้อย่างที่ผมเกริ่นให้ฟังกันนะว่าเหมาะสำหรับคนโสดที่อยู่อาศัยคนเดียวหรือว่าครอบครัวขนาดเล็กอยู่กันแค่ สองถึงสาม คนครับสเปซภายในบ้านที่ผมพามาดูกันเนี่ยเป็นบ้านเปล่าที่โครงการส่งมอบจริงๆเลยนะ ตรงนี้นะครับด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นส่วนของพื้นที่ living area ซึ่งต่อเชื่อมไปกับพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สวนด้านหน้าบ้านแล้วก็ด้านข้างบ้านนะครับตรงนี้ก็จะมีประตูบานเลื่อนกระจกเปิดออกไปได้ด้วยตำแหน่งของโต๊ะรับประทานอาหารเนี่ยจะวางไว้ตรงนี้นะครับซึ่งจะสามารถเชื่อมต่อสะดวกกับพื้นที่บริเวณส่วนครัวนะ สำหรับบริเวณครัวนะครับตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่ามันสามารถบิวเคาน์เตอร์ได้ใหญ่ๆเลยนะครับทำเป็นเคาน์เตอร์ตัว U ได้เลย แล้วเขาก็จะเตรียมระบบที่เป็นท่อน้ำดีนะครับเป็นปลั๊กแล้วก็เป็นจุดที่ต่อสำหรับฮูดดูดควันเอาไว้ให้ด้วยนะครับตรงนี้ก็สามารถทำพื้นที่ครัวขนาดใหญ่ได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปต่อขยายพื้นที่ภายนอกครับถ้าสมมติว่าใครทำอาหารบ่อยๆอยากได้เป็นครัวปิดเนี่ยเราก็กั้นแนวประตูกระจกบานเลื่อนตรงนี้นะครับซึ่งพื้นที่ในครัวเองเนี่ยก็จะมีประตูออกไปด้านหลังนะครับเชื่อมต่อกับส่วนที่เป็นลานซักล้าง ตรงลานซักล้างเนี่ยตรงนี้ก็จะมีเป็นปั๊มน้ำแทงน้ำแถมเอาไว้ให้เลยครับพื้นที่บันไดเนี่ยจะอยู่ด้านหลังบ้านนะครับตรงนี้ก็จะมีเว้าเข้าไปในระยะพื้นที่ใต้บันไดเนี่ยเขาก็จะทำเป็นพื้นที่สำหรับห้องเก็บของครับ แล้วก็ถัดมานะครับติดๆกันเลยเนี่ยตรงนี้จะมีประตูอีกจุดหนึ่งเป็นประตูทางเข้ารอง ซึ่งสามารถเข้าจากโรงรถได้นะครับก็จะเชื่อมต่อกับพื้นที่ครัวตรงนี้ได้เลย แล้วก็จะมีส่วนห้องน้ำชั้นล่างครับซึ่งแบ่งพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้งให้เรียบร้อยนะครับมีโถสุขภัณฑ์ติดตั้งฝักบัวเอาไว้ให้ แล้วก็สามารถเปิดหน้าต่างบานกระทุ้งนะครับระบายอากาศออกไปยังพื้นที่โรงจอดรถภายนอกได้ด้วย ขึ้นมาบนบริเวณพื้นที่ชั้นสองนะครับ ขึ้นมาถึงเนี่ยก็จะเจอส่วนที่เป็น Family Area ตรงนี้นะ จะอยู่บริเวณด้านหลังบ้านครับ มีหน้าต่างกระจกเนี่ยเปิดระบายอากาศออกไปด้านหลัง แล้วก็รับแสงเข้ามาครับ การออกแบบ space แบบนี้นะครับเขาทำมารองรับครอบครัวขนาดเล็กอย่างที่ผมบอกนะ ตอบโจทย์สำหรับคนที่ไม่ได้ต้องการบ้านที่แบ่งห้องฟังก์ชันย่อยๆเยอะนะครับ แต่ว่าเน้นพื้นที่ใช้สอยขนาดใหญ่แล้วก็มีความยืดหยุ่น อย่างพื้นที่ตรงนี้เนี่ยคุณก็ดัดแปลงเป็นฟังก์ชันอื่นๆ ตามความต้องการของตัวเองเลยนะ จะเป็นพื้นที่สำหรับเป็นสัตว์เลี้ยงก็ได้นะครับ หรือว่าจะทำเป็นพื้นที่สำหรับห้องทำงานเป็นมุมนั่งพักผ่อนเนี่ย อันนี้แล้วแต่นะครับทำเป็นมุมออกกำลังกายในบ้านก็ได้ การมีพื้นที่โล่งๆตรงนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะยืดหยุ่นนะครับในการเลือกฟังก์ชันปรับเปลี่ยนการใช้สอยนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าใครที่ต้องการห้องเพิ่มนะครับต้องการฟังก์ชันที่การเป็นห้องทึบเนี่ยตรงนี้โครงการก็มีโปรโมชั่นให้ด้วยครับ ส่วนทางฝั่งขวามือเนี่ยก็เป็นห้องนอนเล็กนะครับ ห้องนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าอยู่อาศัยกันสองคนไม่ได้มีลูกก็ใช้เป็นฟังก์ชันอื่นๆก็ได้ใครเลี้ยงสัตว์ทำเป็นห้องคอนโดแมวอะไรอย่างนี้ก็ work อยู่นะครับ เข้ามาภายในห้อง Master Bedroom นะครับ Master Bedroom เนี่ยก็จะอยู่ด้านหน้าบ้านนะเขาจะแบ่งพื้นที่สำหรับเป็นส่วนพื้นที่นอนนะครับ ก็คือพื้นที่ตรงนี้นะ มีหน้าต่างที่เปิดออกมาจากด้านข้างบ้าน แล้วก็รับแสงเข้ามาจากด้านหน้าครับ ในขณะที่อีกด้านเนี่ยก็จะเป็นส่วนสำหรับทำมุมแต่งตัว built-in เป็นตู้เสื้อผ้า เชื่อมต่อกับพื้นที่ห้องน้ำนะครับ ตัวห้องน้ำเนี่ยจะสามารถเข้าได้จาก สอง ทางนะครับ ก็คือจากในห้อง Master Bedroom แล้วก็จากบริเวณโถงบันไดครับ แบ่งพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้งให้เรียบร้อยเลย ได้สุขภัณฑ์ของ Engerfield ครับสำหรับวัสดุเนี่ยตัวโครงสร้างบ้านนะครับก็จะเป็น Precast ในมาตรฐานของ Pruksa Real Estate ครับความสูงฝ้าเพดานเนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดหก เมตร ทั้งชั้นบนชั้นล่างเลยนะ พื้นชั้นล่างเนี่ยก็ได้เป็นกระเบื้องแกรนิโตแผ่นใหญ่ขนาด หกสิบคูณหกสิบ ชั้นบนเนี่ยเป็นกระเบื้องยาง เอส พี ซี ครับแล้วก็บานกรอบประตูหน้าต่างเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมอบสีอมสีเทานะครับแล้วก็ได้กระจกเขียวตัดแสงสำหรับลดความร้อนเข้าสู่ตัวบ้าน สำหรับพื้นที่ส่วนกลางของโครงการ The Plant ปิ่นเกล้า-สาย ห้า เนี่ยจะมี สอง จุดนะครับ จุดแรกเนี่ยจะเป็น Clubhouse ซึ่งอยู่บริเวณด้านหน้าโครงการครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะต่อเชื่อมกับพื้นที่ที่เป็นซุ้มทางเข้าขนาดใหญ่นะ มีป้อมรปภแล้วก็มีไม้กระดกกั้นครับสำหรับ Clubhouse เนี่ยก็จะมีสระว่ายน้ำระบบเกลือนะครับไว้ออกกำลังกายได้ แล้วก็มีแยกพื้นที่สระเด็กเอาไว้ให้ด้วยครับ ชั้น สอง บริเวณของ Clubhouse เนี่ยก็จะมีห้องฟิตเนสครับนอกจากนั้นส่วนกลางอีกจุดหนึ่งเนี่ยก็เป็นพื้นที่สวนขนาดใหญ่ซึ่งผมพาไปดูกันมาในช่วงต้นรายการนะครับบริเวณสวนนั้นก็จะมีทางเดินเล่นรอบสวนนะครับสำหรับวิ่งออกกำลังกายปลูกต้นไม้เอาไว้ให้รอบๆมีส่วนของพื้นที่นั่งพักผ่อนแล้วก็สนามเด็กเล่นด้วยครับที่ตั้งของโครงการ The Plant ปิ่นเกล้า-สาย ห้าเนี่ยอยู่ในซอยไร่ขิง สี่สิบสอง นะครับซึ่งเส้นถนนไร่ขิง สี่สิบสอง เนี่ยมันจะเชื่อมระหว่างถนนสองสายครับเส้นแรกเนี่ยเป็นถนนสายรองก็คือดอนหวายไฮเวย์ครับดอนหวายไฮเวย์เนี่ยจะเป็นถนนเส้นที่ผ่านหน้าตลาดน้ำดอนหวายครับตรงนี้ก็จะขับรถจากโครงการไปไม่ไกลนะครับตรงนั้นเนี่ยคนในโซนพุทธมณฑลสายสี่สายห้าเนี่ยรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับเป็นตลาดที่มีของกินเพียบนะครับอยู่โซนนี้เนี่ยไม่อดอยากแน่นอนนะ สำหรับเส้นพุทธมณฑลสายห้าเนี่ยก็จะเชื่อมต่อระหว่างถนนหลักสองสายนะครับเส้นแรกก็คือถนนบรมราชชนนีนะครับเส้นนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราจะเข้าเมืองก็สามารถขับรถตรงเข้าสู่ในโซนปิ่นเกล้าได้เลยนะครับบนแนวถนนบรมราชชนนีเองเนี่ยในโซนใกล้ๆโครงการก็มีศูนย์การค้าขนาดใหญ่อย่างเซ็นทรัลศาลายานะครับซึ่งเซ็นทรัลศาลายาก็เป็นฮับช้อปปิ้งขนาดใหญ่ของคนในโซนนี้นะครับขับรถจากโครงการไปก็ใช้ระยะเวลาไม่นานนะครับส่วนถ้าขยับไปทางบริเวณสายสี่เนี่ยตรงนี้ก็จะมีมหาวิทยาลัยขนาดใหญ่อย่างมหาวิทยาลัยมหิดลศาลายานะครับน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะฝั่งตรงข้ามมหิดลศาลายาเนี่ยก็เป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่อย่างศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกนะครับนั่นทำให้บริเวณรอบโครงการเนี่ยมีครบนะไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยสถานศึกษานะครับมีโรงพยาบาลแล้วก็แหล่งช้อปปิ้งมีตลาดด้วยนะครับเรียกว่าอยู่อาศัยในโซนนี้ก็มีความครบครันสะดวกสบายเลยนะแล้วก็นอกจากนั้นนะครับในอนาคตเนี่ยบริเวณแนวถนนเพชรเกษมเองก็จะมีรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยายที่มี plan จะขยายมาถึงพุทธมณฑลสายสี่นะครับก็จะช่วยทำให้จากพื้นที่บริเวณสายห้าของโครงการเนี่ยอีกหน่อยก็จะมีตัวเลือกในการเดินทางเชื่อมต่อเข้าสู่เมืองได้อีกทางหนึ่งครับได้รายละเอียดกันไปแล้วนะครับกับ The Plant ปิ่นเกล้าสายห้าใครที่เป็นครอบครัวขนาดเล็กอยู่กัน สองถึงสาม คนหรือว่าเป็นคนโสดที่อยากได้บ้านที่มีพื้นที่ใช้สอยเพิ่มมากขึ้นเนี่ยลองเข้ามาชมแบบบ้านโพเทียกันครับแล้วก็ก่อนจากกันครับใครอยากให้รายการของเราพาไปชมโครงการที่ไหนลองพิมพ์คอมเมนต์เสนอแนะกันไว้ได้วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ